1 2 3 4 5 Two check two one two three นะครับวันนี้ก็เป็นการแข่งขันรถยนต์ออฟโรดนะครับ ซึ่งเป็นสนามของท่าข้ามมอเตอร์สปอร์ตนะครับโดยการสนับสนุนนะครับจากหลายๆฝ่าย แล้วก็นะครับวันนี้ขอบคุณป่าเดนะครับซึ่ง ท่านได้นำรถยนต์ออฟโรดนะครับจากซุ้มวัดป่านะครับ วันนี้ ขอบคุณนชินนะครับท่านอบตชินแล้วก็ ทีมงานของเสือสุพรรณออฟโรด ซุ้มแกงป่านะครับแล้วก็ซุ้มวัดป่าตลอดจนอีกหลายๆซุ้มนะครับซึ่งกำลังจะเดินทางมาถึงนะครับวันนี้ก็เป็นการแข่งขันรถยนต์ออฟโรดนะครับสำหรับการแข่งขันมอเตอร์คอร์สพรุ่งนี้นะครับ ในรอบ คัดเลือกแล้วก็รอบตัดสินวันเดียวนะครับพรุ่งนี้จะเริ่มต้นการแข่งขันในเวลา 11 โมงเช้านะครับ ออฟโรดก็คงจะประมาณสักเที่ยงนะครับท่านที่เดินทางมาถึงกันแล้วนะครับงานนี้เป็นรายการการกุศลนะครับเดินทางมาถึงกันแล้วก็นะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับจะมีสถานที่จอดรถไว้รองรับกับท่านที่ได้เดินทางมาชมการแข่งขันในวันนี้นะครับ แล้วก็การแข่งขันในวันนี้นั้นก็ได้รับการสนับสนุนจากนะครับห้างหุ้นส่วนจำกัดโชคบรรเจิดพัฒนานะครับโดยคุณบรรเจิดจินสุขแสงนะครับ ตลอดจนนะครับท่านเทพฤทธิ์ดียิ่งนะครับท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหัวนาท่านนายกประพันธ์อยู่เจริญพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวนา